IELTS Academic กับ General เหมือนและต่างกันอย่างไร คลิปนี้ KruJeab สรุปไว้ให้แล้วค่ะ เรามาดูส่วนที่เหมือนกันก่อนค่ะ Part Listening ทั้ง Academic และ General ฟัง สามสิบ นาที มีเวลา transfer คำตอบ สิบ นาทีเหมือนกัน ทั้ง สี่ Part จะประกอบไปด้วย Monologues และ Conversation พร้อมการตอบคำถาม สี่สิบ ข้อ Part Speaking ทั้ง Academic และ General สอบสนทนาแบบ Face to Face เหมือนกัน มีเวลาสอบ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ นาที มีทั้งหมด สาม sections ดูข้อเหมือนกันไปแล้วมาดูความแตกต่างกันค่ะ ส่วนที่ต่างกันของการสอบ Academic และ General ก็คือการสอบ Reading และ Writing ค่ะ เริ่มจาก Reading สิ่งที่เหมือนกันคือ ข้อสอบมี สาม section ต้องตอบคำถามทั้งหมด สี่สิบ คำถาม ในเวลา หนึ่ง ชั่วโมง แบบ Academic มี สาม passage ยาวๆ มักเป็นบทความจากหนังสือ วารสาร และหนังสือพิมพ์ แบบ General มี สาม section section ที่ หนึ่ง เป็นการอ่านใบประกาศสั้นๆ สองถึงสาม ใบประกาศ section ที่ สอง บทความสั้นๆ เกี่ยวกับงานหรือข้อเท็จจริงต่างๆ section ที่ สาม เป็น passage ยาวเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ทั้งเชิงธุรกิจ สภาพแวดล้อม และอื่นๆ ในส่วนของ writing ความเหมือนกันคือมีการสอบ สอง task ให้เวลาแค่ หกสิบ นาที โดยใน Academic Writing Task ที่ หนึ่ง จะเป็นการเขียน หนึ่งร้อยห้าสิบ word เป็นการเขียนรายงาน อธิบายกราฟ chart table หรือ diagram ส่วน Task ที่ สอง จะใช้ สองร้อยห้าสิบ word เป็นการเขียน discussion essay ใน General Writing Task ที่ หนึ่ง จะเป็นการเขียนจดหมาย โดยจำนวน word ยังเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ word เหมือนกันค่ะ ส่วนใน Task ที่ สอง เป็นการเขียน short essay ตามหัวข้อที่เขากำหนดและใช้ สองร้อยห้าสิบ word ค่ะ คอร์สเรียน IELTS ของ KruJeab ได้รวบรวมเทคนิคดีๆ ที่สามารถใช้ได้จริง และช่วยเพิ่มคะแนน IELTS ของทุกคนให้สูงขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ